เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเกิดกันทุกยุคสมัย และความเชื่อของคนไทย คือใครเป็นชู้กัน ตายไปต้องตกนรก ไปปีนต้นงิ้ว ซึ่งถูกต้องเพียงบางส่วน แต่จริงๆแล้ว คนที่ผิดศีลข้อนี้ จะได้รับกรรมในปัจจุบันเลย ไม่ต้องรอให้ตายก่อน แล้วค่อยไปรับโทษ ผลที่ได้ในปัจจุบันก็ร้ายแรงนัก อย่างต่ำๆก็คือความเดือดเนื้อร้อนใจ ว่าความลับจะถูกเปิดเผย และศีลข้อนี้ถ้าลองทำผิดแล้วแล้วก็ ใช่ว่าจะผิดข้อเดียว ศีลข้อมุสาและลักขโมยก็ตามมา ไม่มีใครที่แอบไปหาผัวน้อยเมียน้อย แล้วไม่โกหก และขโมยเวลาที่จะต้องอยู่กับครอบครัว เอาไปอยู่กับชู้ เอาเงินที่จะต้องดูแลครอบครัว ไปดูแลชู้ แทบจะเรียกได้ว่า ผิดข้อเดียว ข้ออื่นๆก็ตามมา อีกทั้งยังต้องหวาดระแวง ว่าอีกฝ่ายจะจับได้ ต้องปิดบัง หลบหลบซ่อนๆ และผลกรรมที่เกิดกับคนคบชู้ ไม่ว่าหญิงหรือชาย มีดังนี้ หนึ่ง มีคนเกลียดชังมาก เพราะการกระทำที่ผิดลูก ผิดเมีย ผิดผัวคนอื่นเขา ย่อมสร้างความโกรธแค้นให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง ผลกรรมที่ได้รับคือการมีศัตรูมาก และมีคนเกลียดชัง ไปที่ไหน เข้าสังคมไหน ก็มีแต่คนไม่ชอบ บางครั้งไม่ได้ทำอะไรเลย จู่ๆก็มีคนมาเกลียด สอง มีคนคิดปองร้าย เพราะได้เคยสร้างศัตรู สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่นไว้ บางคนโกรธเกลียดเราถึงขั้นสาปแช่งเลยทีเดียว สาม ขัดสนเรื่องเงินทอง ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีแต่ฝืดเคือง เงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง เพราะในอดีตได้สร้างความไม่รู้จักพอไว้นั่นเอง สี่ เกิดในตระกูลต่ำ มีผลทำให้ขัดสนทรัพย์ และความอดอยากยากจนก็ตามมา ห้า มีร่างกายไม่สมประกอบหรือไม่สมส่วน เช่น มีอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย ผิดแผกแตกต่างไปจากคนอื่น เช่น อวัยวะเพศโตหรือเล็กเกินไป ผิดไปจากธรรมดา ทำให้ต้องได้รับความอับอายตามมา ทั้งนี้เพราะในอดีตชาติได้เคยล่วงเกินร่างกายของผู้อื่นเอาไว้ และก็ทำกรรมอันน่าละอายเอาไว้ หก มากด้วยความวิตกกังวล เพราะได้เคยกระทำกรรมที่ต้องปกปิด หวาดกลัวว่าใครจะรู้เรื่องราวของตน จึงทำให้เกิดมาต้องเป็นคนที่มีแต่ความวิตกกังวล เจ็ด พลัดพรากจากคนรัก เพราะได้เคยทำพฤติกรรมที่เสมือนกับการไปพรากคนรักจากคนอื่น จึงทำให้ได้รับผลต้องสูญเสียหรือพลัดพรากจากคนรัก คบใครกี่คนก็มีอันต้องเลิกลาหรือจากกันไป และนี่คือผลกรรมที่เกิดบนโลกมนุษย์เท่านั้น ยังไม่รวมถึงในนรกภูมิ ที่ผลกรรมหนักหนากว่านี้หลายเท่านัก แต่ผลกรรมแบบปัจจุบันทันด่วนเลย คือความทุกข์ทางใจที่ต้องปกปิด และถ้าความจริงถูกเปิดเผย ผลกรรมที่ตามมา คือความอับอาย คือความน่าละอายที่แอบคบชู้กัน อับอายจากคำนินทาและการถูกประจาน ชื่อเสียงที่สะสมมาก็จะมาลายไปหมดสิ้น ผู้คนเสื่อมศรัทธา บางคนถึงขั้นเป็นคดีความ เสียเงินทอง เสียเวลากันไปอีก ทำไมกรรมของการผิดศีลข้อสามถึงรุนแรงนัก เพราะกว่าจะถึงขั้นเป็นชู้กันได้ มันไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียว กว่าจะจีบกัน กว่าจะถึงขั้นได้เสีย มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยสักสองสามเดือน คุณมีเวลามากพอที่จะตัดใจ แต่คุณตามใจกิเลส ต้านกิเลสไม่ไหว ยอมถลำตัว และมีเจตนาเข้มข้นที่จะกระทำ ผลกรรมที่ได้รับก็ย่อมเข้มข้นตามไปด้วย แต่ถ้าเบื่อผัวเก่าเมียเก่าจริงๆ คุณก็มีวิธี มีทางออกที่จะแก้ไขปัญหาอีกมากมาย ตั้งแต่การปรับความเข้าใจกัน เดี๋ยวนี้เขามีศูนย์ให้คำปรึกษาด้านครอบครัวกัน ตามโรงพยาบาลรัฐบาลก็มี จูงมือกันไปปรึกษาเลย แต่ถ้าทำทุกวิถีทางแล้ว คุณก็ยังสามารถหย่าได้ตามกฎหมาย หลังจากหย่า คุณจะไปมีคนรักใหม่ ก็ไม่มีใครตำหนิ และไม่ได้ถือว่าผิดศีล ผลกรรมจากการทำผิดศีลข้อสาม รุนแรงจริงๆ ถึงจะรุนแรงแค่ไหนก็ตาม แต่ก็มีการผิดกันเยอะมาก ใครผิดแล้ว ถอนตัวยังไม่สาย แต่ถ้าใครยังไม่ผิด อย่าริก้าวเข้าไป เพราะไม่ว่าความทุกข์ที่สุดบนโลกมนุษย์ ยังไม่เท่าธุลีเดียว ของความทุกข์ในนรกภูมิเลย